สวัสดีครับ ผมนาย Ràttapøøm Rungthong เลขที่เก้า มหกทับสี่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือนะครับ ของครูพี่วันนะครับ เป็นหนังสือ ที แกต Eng นะครับ เพื่อเอ่อเก็งตรงในการสอบเข้ามหาลัยนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นครูพี่วันนะครับ ซึ่งเป็นครูติวเตอร์ของ Open Durian นะครับ เป็นครูที่สอนสนุกครับ แล้วก็มีเนื้อหาที่ครบถ้วน ทั้ง grammar reading writing vocabulary นะครับ รวมไปถึง tense ต่างๆนะครับ ซึ่งในหนังสือนี้จะมีแบบฝึกหัดนะครับ ทั้งแบบข้อสอบจริง และแบบที่ครูพิวันเก็งขึ้นมานะครับ ทั้งนี้นะครับมีเฉลยพร้อมอธิบายพร้อมวิดีโอในตัวนะครับ สามารถเก็งกันได้เลยนะครับ เพื่อเป็นคะแนนสอบมหาลัยนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือ ก็เป็นเฉลยว่าคำศัพท์นี้เป็นยังไง part นี้ใช้ grammar อะไรใช้ tense อะไรนะครับ ต่อมานะครับเป็นชุดที่สองนะครับ นี่นะครับจะแบ่งสีตามเฉดของหนังสือ เฉดสีฟ้านะครับ เป็นชุดที่สองเป็นแบบทดสอบที่สองและเฉลยที่สองนะครับพร้อมอธิบายเป็นคลิปวิดีโอผ่านลิงก์คอมพิวเตอร์นะครับ สามารถชมวิดีโออธิบายได้นะครับ ต่อมานะครับเป็นแบบข้อสอบจริงของ ที แกต นะครับ ซึ่งข้อสอบเนี้ยเป็นแบบเดียวกับของจริงนะครับ เพื่อแบบให้นักเรียน test ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็หลักๆก็มีเท่านี้ครับ มีหน้าหลังนี่ครับหน้าปก หน้าหลังนะครับ แล้วก็มีที่คั่นหนังสือแถมด้วย พร้อมคำคมด้วยนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้สงวนอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ บาทนะครับ สั่งได้ที่ Open Durian นะครับ ขอบคุณครับ